ชมบรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็มาเลาะพามาเลาะ พามาเลาะเมืองลับแลพี่น้อง ทำยังพี่น้องมาดู ซอกอะไรไปดูสิ อืม บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศ สวยๆมาฝากพี่น้อง ห้อยยัง คือห้อยเสือ อย่าว่าเด้อว่ามีเสือ โอ้อันนี้เพิ่นถ่ำเสือเก่าพี่น้อง ถ่ำเสือเก่า ถ้ำเสือเก่า แต่มันได้พังลงมาแล้ว ในคลิป ก่อนๆก็ ลงคลิปไปแล้วครับตำนาน ไปย้อนเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องตอนนี้มา วันนี้มา เซลฟี่นี่เนี่ยเนี่ยถ้ำเสือพุ่นเนาะ เนี่ยถ้ำเสือเด้นี่ ข้างบนนี่เป็นถ้ำเสือแต่มันได้พังลงมาแล้ว เป็นดินเป็นถ้ำดินเนาะ หลายปีไปกับผุกับพังเป็นตามกาลเวลา พาพี่น้องมาเที่ยวชม อู้บรรยากาศยามแลงบรรยากาศดี บรรยากาศดีคักเอาเสียพี่ สวยงามครับสวยงาม สวยงาม บรรยากาศดูสวยงามอืม ตอนแดดๆมาถ่ายไปแล้วพี่น้องแพ้แสง อันนี้พบค่ำเนี่ยพอดีพอดีถ่าย ภาพจะออกมาสวยงาม ถ้าแดดแดดๆนี่ถ่ายบ่ได้ กล้องสู้แดดบ่ไหว ถ่ายช่วงนี้จะได้ภาพสวยงาม ว่าเป็นภูเขาชมพูทวีป ตำนานเมืองลับแลครับพี่น้อง ขอบคุณครับที่รับชม ฝาก สวยงามครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม